ตอนนี้วัคซีนทั่วโลกมีจำกัดอยู่แล้ว ปริมาณจำกัด ทำยังไงว่า 1 ขวดเราจะใช้วัคซีนให้คุ้มค่าที่สุดนะคะ
อืม
ถ้าเราดึงได้มากสูงสุดคือ
ครับ
13 เลย หรือได้ 12 โดสเนี่ย
อืม
ก็แปลว่าเราได้เพิ่มมา 20% แล้ว
สวัสดีครับวันนี้นะครับผมมาอยู่ที่ศูนย์บริการวัคซีนจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนั่นเองนะครับเพื่อที่จะมาดูนวัตกรรมแล้วก็พาคุณมารู้จักด้วยนะครับสำหรับทีมที่สร้างนวัตกรรมใหม่ขึ้นมานะครับซึ่งก็ถือว่ามีประโยชน์มากๆเลยทีเดียวสามารถที่จะทุ่นเวลาของบุคลากรทางการแพทย์ในการฉีดวัคซีนได้รวมไปถึงสามารถที่จะทำให้วัคซีน1ขวดนั้นใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็คุ้มค่ามากๆเลยทีเดียวนะครับนั่นก็คือเป็นทีมงานของคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนั่นเองนะครับที่ได้มีการคิดค้นประดิษฐ์นวัตกรรมขึ้นมาก็คือเครื่องบรรจุวัคซีนอัตโนมัติหรือ AUTOVACC นั่นเองนะครับรายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นมาติดตามกันในบุรินทร์เจอนี่ตอนนี้ครับ
ค่ะจริงๆก็มันมี pain point อยู่หลายประเด็นด้วยกันนะคะที่เป็นที่มาของการพัฒนาเครื่องนี้แน่นอนค่ะว่าประเด็นที่เราต้องการลดภาระบุคลากรการแพทย์ก็เป็นประเด็นสำคัญเพราะว่าบุคลากรด่านหน้าของเราเนี่ยต้องรับภาระมาเป็นเวลายาวนานแล้วทีนี้พอเรื่อง เข้าสู่กระบวนการที่จะต้องฉีดวัคซีนเพื่อให้ได้วัคซีนหมู่ทั่วประเทศเนี่ยค่ะหรือทั่วโลกเนี่ยค่ะก็เป็นหน้าที่บุคลากรการแพทย์อีกนะคะโดยเฉพาะการฉีดวัคซีนที่จะต้องทำอย่างต่อเนื่องเป็นทุกวันนะคะเป็นเวลายาวนานหลายๆเดือนนะคะถึงเป็นปีก็ตามเนี่ยกลายเป็นว่าบุคลากรการแพทย์เนี่ยก็จะต้องเพ่งเล็งนะคะต้องใช้สายตาต้องเหน็ดเหนื่อยนะคะมีการอ่อนล้ากระบวนการดึงวัคซีน
ครับเพราะว่าต้องเพ่งทุก โดสเลย
ใช่ค่ะอันนี้คือจากกระบวนการปกตินะคะซึ่งเราก็คิดว่าการมีหุ่นยนต์หรือเครื่องมืออันหนึ่งที่มาช่วยก็น่าจะเกิดประโยชน์นะคะส่วนอีกประการหนึ่งเนี่ยค่ะเรื่องจากที่ประเทศเราเนี่ยค่ะเรานำวัคซีนแอสตร้าเซเนกาเข้ามาฉีดให้เป็นวัคซีนตัวหลักนะคะตอนนี้ก็อาจจะยังเป็นตัวหลักอยู่แต่ก็มียี่ห้ออื่นเข้ามาบ้างเนี่ย
ครับ อืม ครับ
ทีนี้ในวัคซีนแอสตร้าเซเนกาเนี่ยค่ะเป็นวัคซีนที่บรรจุขวดมาแบบ1ขวดเนี่ยบรรจุมา10โดสเขียนมา10โดสแต่จริงๆแล้วใน10โดสเนี่ยเขาใส่ปริมาตรส่วนเกินมาก็คือใส่มา
อืม
6.5 ml นั่นก็คือมีทั้งหมด13โดสเพราะฉะนั้นแปลว่า1ขวดดึงได้13โดสแต่ส่วน้ที่เขาเกินมาเนี่ยนะคะเขาบรรจุมาเพื่อให้ดึง10โดสเพราะว่าในการกระบวนการดึงของบุคลากรการแพทย์เนี่ยต้องบอกว่ามันก็จะมีการสูญเสียเพราะว่าการดึงอาจจะต้องมีการคว่ำขวดนะคะแล้วก็ทำให้มีการหยดรั่วไหลอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีการสูญเสียก็ทำให้ดึงได้แค่10โดสทีนี้
โอ ใช่ ครับ อืม
จากนโยบายว่าตอนนี้วัคซีนทั่วโลกมีจำกัดอยู่แล้วปริมาณจำกัดทำยังไงว่า1ขวดเราจะใช้วัคซีนให้คุ้มค่าที่สุดนะคะจากที่ให้มา13โดสจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราดึงได้
อืม ครับ
มากสูงสุดคือ13เลยหรือได้12โดสเนี่ย
อืม
ก็แปลว่าเราได้เพิ่มมา 20% แล้วจากที่ดึงได้10เป็น12นะคะก็คือได้เพิ่มแล้วทีนี้ในส่วนของฝั่งสาธารณสุขของไทยเราเนี่ยก็เล็งเห็น
ครับ อืม
ถึงประโยชน์ตรงนี้ก็เลยมีนโยบายออกมาว่าพยายามให้ หาแนวทางในการดึงวัคซีนจากแอสตร้าเซเนกาให้ได้ 11 หรือ 12 นะคะ
อ๋อ
ก็เลยเป็นที่มาเป็นจุดเริ่มต้นว่าเริ่มจากพยาบาลนะคะ จากโรงพยาบาลต่างๆเนี่ยก็เริ่มฝึกทักษะบวกกับใช้อุปกรณ์ช่วย เช่น Low Dead Space Syringe ในการช่วยดึงวัคซีน
ครับ อืม
แล้วก็ทำให้ได้ 11 บ้าง 12 บ้างอย่างเงี้ยค่ะก็ฝึกทักษะมา
ครับ
แต่ก็เป็นที่ทราบดีว่าปกติถ้าเป็นภาวะที่วัคซีนเพียงพอเนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องมาใช้วัคซีนส่วนเกินนี้แต่พอเป็นภาวะที่วัคซีนมีจำกัด
อืม ครับ
แล้วเราต้องการใช้คุ้มค่าเนี่ย
อืม
อุปกรณ์ที่เพิ่มเติมมาไม่ว่าจะเป็น syringe แบบพิเศษที่เป็น low dead space หรือทักษะของพยาบาลเนี่ยก็ต้องขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลที่ว่ามีความชำนาญแตกต่างกันใช่ไหมคะ
อืม
แล้วบวกกับว่าการดึงวัคซีนเนี่ยตอนนี้
ครับ
เราระดมฉีดกันทั่วประเทศทั่วโลกวันหนึ่งเนี่ยค่ะจุดฉีดวัคซีนใหญ่ๆเนี่ยต้องฉีดเป็นพันๆคนเป็นหมื่นคนก็มีนะคะเพราะฉะนั้นการที่
อืม ครับ
จะต้องใช้เทคนิคพิเศษใช้ skill ที่มันจำเพาะในการดึงวัคซีนปริมาณมากๆต่อเนื่องยาวนานทั้งวันทุกวันเป็นเวลาหลายเดือนเนี่ย
อืม ครับ
เราก็มองว่าจะทำให้เกิดความเหนื่อยล้าก็กลับมาที่โจทย์แรกอีกว่าถ้าเหนื่อยล้าแล้วก็
อืม
จะนำมาซึ่งความผิดพลาดก็ได้นะคะเราก็เลยคิดว่าในส่วนนี้ให้นวัตกรรมให้
ครับ
robot ให้เครื่องยนต์ที่มันทำงาน auto เนี่ยเข้ามาช่วยแบ่งเบาภาระค่ะแล้วก็ความแม่นยำเป็นส่วนสำคัญที่ว่าจาก1ขวดเนี่ยถ้าได้12เนี่ยมันก็จะไม่มี11หรือ 12จะได้ 12ทุกขวดแล้วก็ทุกๆหลอดทุกๆ
อืมใช่ อืม
syringe ที่ไปฉีดนะคะก็คือได้เท่ากันเพราะว่ามันถูกเซตมาแล้วว่าจะต้องได้ volume เป๊ะๆเท่ากัน
อืมไม่มีใครขาดไม่มีใครเกินแน่นอน <laughs> ไม่มีลำเอียงแน่นอนนะครับ
ใช่ค่ะไม่มีลำเอียงค่ะ ค่ะไม่มีลำเอียงว่าเอ้ยหลอดแรกได้เยอะหลอดหลังได้น้อยอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ไม่มีภูมิ boost ขึ้นกว่าคนอื่นไม่มี <laughs> อันนี้เท่าเทียมกันหมดนะครับ
ค่ะ ไม่มีค่ะ เท่าเทียมและทุกขวดได้12เข็มเหมือนกันมีความแน่นอนสูงค่ะ
ทางทีมอาจารย์ได้เรียนรู้ lesson learn เกี่ยวกับเครื่องนี้เนี่ยเราจะต้องมีการพัฒนาด้านไหนต่อครับ
มีค่ะก็เราก็จะพยายามอัปเกรดในลักษณะการทำงานของเครื่องที่ อยากจะใช้พื้นที่ใช้สอยให้คุ้มค่าที่สุดนะคะว่าลักษณะตัวตู้นี้ในอนาคตอาจจะไม่จำเป็นต้องมีละอาจจะ
อืม อืม
รวมกันไป
ให้มันอยู่ในตัวเดียวได้เลย
ใช่อยู่ในตัวเดียวค่ะแล้วอาจจะมีถ้าเกิดว่าคนนั่งทำงาน2คนอาจจะทำเป็นสายพานแล้วก็ส
ครับ อื่
งต่ออันนี้เราก็กำลังคิดอยู่ค่ะกำลังคิดพัฒนาอยู่แล้วก็ในเรื่องของ
ม ครับ
ความเร็วก็อย่างที่บอกว่าโปรแกรมเนี่ยมันปรับได้อยู่แล้วในส่วนของ
อืม
part หลักๆนะคะที่เป็นการดึงกับการ fill วัคซีนคิดว่าไม่มีปัญหา
ครับ อืม
คิดว่าสามารถไป adapt ใช้พัฒนาสำหรับวัคซีนยี่ห้ออื่นๆได้ถ้าจะปรับก็เป็นเรื่องความสะดวก
อันนั้นก็เป็นที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่จะต้องเอาไปประยุกต์ใช้กับวัคซีนอื่นๆได้ด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่กดปุ่มหนึ่งอาจจะเป็นแอสตรากดปุ่มหนึ่งไฟเซอร์โมเดอร์นาอันนั้นเป็นสิ่งที่เราคิดว่าจะทำอยู่แล้วก็เหมือนผสมไปเลยแล้วก็ปรับเปลี่ยนอุปกรณ์แค่บาง
อาใช่ๆเออ
part นะคะเพราะว่า
อืม
มันก็จะเรียกว่ารองรับความหลากหลายผู้ใช้งานก็เรียกว่าเกิดความคุ้มค่าจริงๆความคุ้มค่ามันเกิดตั้งแต่รอบนี้แล้วล่ะค่ะ
ครับ ทางอาจารย์คิดว่าเราอยากจะทำออกมาเพื่อ จำหน่ายไปทั่วโลกในเชิงธุรกิจต่อยอดในด้านนั้นเลยไหมหรือเราอยากจะทำเพื่อที่จะมารองรับการฉีดวัคซีนในประเทศไทยก่อน
ค่ะก็จุดเริ่มต้นจริงๆนวัตกรรมนี้เราอยากให้คนไทยได้ใช้ก่อนเพราะว่าก็เริ่มต้นมาจากแนวคิดแล้วก็ทั้งกระบวนการออกแบบทั้งการสร้างเนี่ยเกิดโดยคนไทยเราก็อยากจะให้ แอสตร้าเซเนกาที่เป็นวัคซีนหลักของประเทศเราด้วยบวกกับว่าเรื่องปัญหาเรื่องการกระจายวัคซีนกับ
ครับ
ความจำกัดของปริมาณวัคซีนประเทศเราก็พบเจออยู่นะมันก็ควรจะมาตอบสนองให้กับประเทศชาติก่อนอันนี้คือเป้าหมายแรกแต่แน่นอนว่าของเรามั่นใจว่าเราผลิตออกมามันใช้งานได้จริงอะค่ะก็คิดว่าไม่ได้ปิดโอกาสที่จะขยายผลออกไปค่ะซึ่ง
อืม ครับ อืม ครับ
ทางจุฬาเนี่ยก็สนับสนุนเรื่องอาจารย์ที่ทำนวัตกรรมแล้วอยากให้นำไปใช้จริงหรือทำให้เกิดการประยุกต์ใช้ในเขาเรียกว่านำไปขายได้จริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลย
อืม ครับ ครับ
ทำบริษัทที่เป็นสตาร์ทอัพขึ้นมานะคะทางจุฬาที่เป็นบริษัท
อืม
Engine Life นะคะแล้วก็ร่วมกับทางจุฬาที่เป็นศูนย์บ่มเพาะนวัตกรรมอย่างเงี้ยค่ะเราก็คิดว่าอันนี้เพื่อให้เกิดความคล่องตัวแล้วก็สนับสนุนให้อาจารย์ที่เป็นนักวิจัยเนี่ยทำของที่แบบใช้ได้จริงต่อยอดเชิงพาณิชย์ได้นะคะเราก็เลยคิดว่าอันนี้น่าจะไป
ครับ อืม อืม ครับ อืมอืมอืม ก็อาจจะไปอยู่ในส่วนนั้นไปในส่วนของสตาร์ทอัพด้วยของบริษัทสตาร์ทอัพของจุฬาด้วย
เปิดโอกาส ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
อืมในอนาคตอันใกล้เนี่ยเราจะเห็น
ใช่
AUTOVAC เนี่ยไปตามจุดฉีดวัคซีนต่างๆของประเทศเมื่อไหร่เราถึงจะได้เห็น
ต้องบอกว่าทีมมีความพร้อมในเรื่องของการผลิตนะคะกับการพัฒนาเนี่ยจะอัปเกรดอะไรเนี่ยมันจะดีกว่านี้แล้วก็ความพร้อมในการผลิตทีมเรามีสูงเหลือแค่ว่าก็ตอนนี้รอแนวทางจากทางภาครัฐด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็ตอนนี้ถ้ามีผู้ที่สนใจถ้าคิดว่าวัคซีนอย่างแต่ละจังหวัดบางทีต้องจัดหาวัคซีนเองอย่างเงี้ยค่ะผู้ที่สนใจก็สามารถติดต่อเราเข้ามาเลยเพราะว่า
อืม อืม ครับ
ถ้า ทางผู้ซื้อหรืออะไรพร้อมเนี่ยทางเราก็พร้อมที่จะผลิตเพราะเรา
เราก็สามารถผลิตเพิ่มให้ได้อืม
ใช่ค่ะเราเล็งเห็นว่า ศูนย์ฉีดวัคซีนใหญ่ๆอย่างเช่นบางซื่อหรือประจำจังหวัดโรงพยาบาลประจำจังหวัดอย่างเงี้ยค่ะควรจะต้องมีไว้เพราะว่า
อืม ครับ
เรื่องฉีดวัคซีนตั้งแต่โควิดหรือปีหน้าโควิดจะต้องฉีดไปถึงเข็ม3เข็ม4อย่างเงี้ยค่ะยังไงซะก็น่าจะเกิดประโยชน์นะคะ
อืม ครับ